ชาวราศีกุมของท่านที่เกิดในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 13 มีนาคมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ดูกันว่าชาวราศีกุมในเดือนเมษายน 2567 นี้ ดวงการงาน การเงิน ความรักโชคลาภ และสุขภาพของชาวราศีกุมในเดือนเมษายนนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ แอดมินก็ขอให้ชาวราศีกุมที่เปิดเข้ามารับชมคลิปนี้นะครับตั้งจิตสำรวมจิตให้เป็นสมาธิสักครู่นะครับเพื่อความแม่นยำของไพ่ที่จะเปิดออกมาครับ เราก็มาเปิดไพ่ทำนายดวงชะตาของชาวราศีกุมประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2567 นี้นะครับก่อนเปิดไพ่แอดมินก็ขอกล่าวคำอวยพร แอดมินขอให้ชาวราศีกุมทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญในชีวิตคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สำเร็จสมดังปรารถนาในทุกประการนะครับขอให้โชคดีครับผม สถานการณ์ในเดือนเมษายนนี้นะครับไพ่2ดาบมาแล้ว2ดาบ Two of Swords นะครับจากรูปเนี่ยไพ่2ดาบนะในเดือนนี้ของชาวราศีกุมนะครับมีเรื่องที่คุณต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดนะครับนะอยู่2เรื่อง ถ้าเป็นในเรื่องของเกี่ยวกับหน้าที่การงานของคุณอ่ะตอนนี้ ใครหลายๆคนนะครับนะในชาวราศีกุมมันถึงทางแยกแล้ว บางคนแอดมินเคยบอกแล้วว่าคุณทำงานอยู่ที่เก่าเนี่ยมาเป็นเวลานี้ก็นานหลายปีใช่ไหม บางครั้งคุณก็มีประสบการณ์มากพอบางครั้งคุณก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมันตำแหน่งหน้าที่การงานมันตันเราไม่สามารถเติบโตต่อไปในองค์กรได้ตอนนี้เราควรที่จะออกไปเริ่มต้นใหม่ไหมไปประกอบธุรกิจส่วนตัวหรือไปค้าขายหรือไปเริ่มต้นงานใหม่ที่บริษัทใหม่ที่ เขามีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงที่เก่าที่เราทำอยู่ และมีโอกาสที่เราจะเจริญก้าวหน้ากับที่เก่าได้ตอนนี้ มันเป็นช่วงเวลาสองจิตสองใจสำหรับชาวราศีกุมของใครหลายๆคนที่คุณต้องตัดสินใจเลือกแล้วว่าคุณจะเอาอย่างไรชีวิตดีถ้าเราไปเริ่มต้นที่ใหม่นะครับนะเราก็ต้องไปเจอเพื่อนใหม่ไปทำความรู้จักใครใหม่ๆต้องไปเรียนรู้งานใหม่แต่ เรื่องการเรียนรู้งานใหม่เนี่ยแอดมินไม่คิดตรงนั้นหรอกแอดมินเชื่อว่าคุณมีประสบการณ์มากแล้วแต่แค่ว่าเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนที่ทำงานนั่นเองหรือคุณจะอยู่ที่เก่าต่อไปรักองค์กรเดิมตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องที่คุณต้องตัดสินใจต้องคิดให้รอบคอบกรณีที่2นะครับบางคนเนี่ย ทำงานดีบริหารจัดการองค์กรดีแต่ปรากฏว่าในองค์กรของคุณน่ะมันมีปัญหามันมีปลาเขาเรียกว่ามันมีปลาเน่าบางตัวเนี่ยทำให้องค์กรเสียหายคุณจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจว่าจะทำยังไงจะกำจัดไอ้คนที่มันมีปัญหาตรงนี้ออกไปยังไงตรงเนี้ย มันก็สร้างความลำบากใจให้ตัวคุณเองเหมือนกันนะครับนะที่คุณต้องคิดต้องตัดสินใจแล้วเรื่องบางเรื่องมันถึงทางแยกให้คุณต้องตัดสินใจเลือกว่าจะไปซ้ายไปขวาไปยังไง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณก็ต้องเลือกมันเลือกตัดสินใจเลือกสิ่งนั้นอยู่ดีนะแอดมินก็ขอให้คุณแบบมีสติสัมปชัญญะนะครับแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจของคุณในครั้งนี้แล้วก็ นำพาชีวิตตัวคุณเองแล้วก็ครอบครัวไปสู่จุดที่ มีความสุขแล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองแล้วกันนะครับแอดมินขอให้คุณโชคดีเรามาดูต่อในไพ่ใบที่2นะครับ ใบที่2นะครับนะในองค์กรของคุณเนี่ยมันเริ่มมีปัญหาเรียกว่ามันมีความขัดแย้ง มีปัญหาเรื่องของการปีนเกลียวกันบ้างมีปัญหาเรื่องของการไม่เคารพผู้หลักผู้ใหญ่บ้างหรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานบ้าง ผลสืบเนื่องมาจากใบแรกนะตอนนี้สมมุติว่าองค์กรของคุณน่ะ มัน มีพนักงานอยู่สัก20คนแล้วกันทำงานแข็งขันเลยแต่มันจะมีอยู่คน2คนในองค์กรที่เป็นปัญหาและทำตัวกลางทำตัวไม่ให้ความเคารพมีปัญหากับใครหลายๆคนน่ะตอนนี้ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องแสดง power แสดง spirit นะชาวราศีกุมว่าจะจัดการปัญหานี้ยังไงคุณจะเลี้ยงต่อไปหรือว่าจะจำหน่ายออกตอนนี้คุณต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดไม่งั้นนะครับต่อไปเนี่ย ระยะในภายในระยะยาวเนี่ยองค์กรคุณมีปัญหาอย่างแน่นอนและจะเป็นปัญหาที่สั่งสมและสุดท้ายเนี่ยองค์กรจะเกิดความแตกแยกและมีปัญหาหนักหนักขึ้นไปด้วยนะมันมีปัญหาเรื่องความขัดแย้งอยู่ที่คุณต้องเข้าไปแก้ไขนะครับนะทุกสิ่งทุกอย่างในเดือนนี้อยู่ที่ตัวคุณเป็นหลักเลยนะครับตอนนี้ความขัดแย้งมันเริ่มเกิดในองค์กรแล้วจากแค่คนไม่กี่คนเนี่ยทำเขาเรียกว่าปลาเน่าตัวเดียวมันทำให้แบบทั้งบ่อเสียไปหมดนะครับนะคุณต้องไปแก้ไขนะครับชาวราศีกุมที่ฟังแอดมินอยู่ The Empress ไพ่ของพระจักรพรรดินีนะ พระจักรพรรดินีผู้สง่างามไพ่ใบนี้มันจะสื่อว่าอะไรนะครับนะ แอดมินขอคุยในเรื่องธุรกิจก่อนจะไปคุยเรื่องของคู่ครองนะครับเรื่องธุรกิจการงานนะครับในเดือนนี้นะถึงแม้ว่าบางสิ่งบางอย่างมันจะมีปัญหา แต่ปัญหาที่เกิดเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ใช่ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานเสียหายหรือปัญหาเรื่องกับลูกค้าแคนเซิลงานอะไรไม่ใช่ปัญหาที่มันเกิดตอนนี้มันเกี่ยวกับเรื่องของบุคลากรในทีมบุคลากรในองค์กรของคุณแต่ตอนนี้คุณก็สบายใจได้เพราะตัวคุณเนี่ย The Empress เนี่ยเขาเรียกว่ามีทางผู้ใหญ่จะคอยเข้ามาช่วยเหลือมีทางผู้ใหญ่จะเข้ามาเคลียร์มาคอยเจรจา มาคอยทำข้อตกลงให้ปัญหาต่างๆมันคลี่คลายไปได้คนคนนี้จะเข้ามาในเขาถือว่าเขามี back นะเขามี power ยิ่งใหญ่พอสมควรเลยและเขาก็สามารถผลักดันเนี่ยให้ตัวคุณให้องค์กรของคุณไปสู่ความสำเร็จได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในองค์กรหรือตัวคุณเองมันจะมีทางออกอยู่เสมอกรณีแรก กรณีที่2นะครับสำหรับชาวราศีกุมในเดือนนี้ The Empress เนี่ย เขาเรียกว่าคุณตกเกณฑ์เจอเนื้อคู่หรือตกเกณฑ์เนี่ยเจอคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตในช่วงเดือนเมษายนนี้ The Empress ไพ่จักรพรรดินีเขาบอกว่าเป็นคนที่มีฐานะนะครับนะมีฐานะทางการเงินสูงกว่าคุณมีฐานะทางด้านสังคมนี่สูงกว่าคุณแล้วก็ มีฐานะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยสูงกว่าคุณเลยนะครับนะจะเข้ามาพบเจอมารู้จักกับชาวราศีกุมแล้วได้มีโอกาสพูดคุยศึกษานิสัยแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปในอนาคตตรงนี้ ถือว่าตกดวงคู่ด้วยก็ถือว่าเป็นโอกาสและจังหวะที่ดีส่วนเรื่องงานไม่ต้องห่วงนะครับก็จะมีปัญหามีทางออกให้คุณได้แก้ไขต่อไปตรงนี้9ถ้วย ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีทางออกนะครับเดี๋ยวเรื่องราวต่างๆความไม่สบายอกไม่สบายใจปัญหาต่างๆที่มันรุมเร้าช่วงนี้เดี๋ยวมันจะมีทางออกมันจะมีทางแก้ไขสำหรับชาวราศีกุมค่อยๆเป็นค่อยๆไปช่วงนี้แล้วถามว่าช่วงนี้ดวงการเงินของชาวราศีกุมเป็นอย่างไรบ้างดวงการเงินชาวราศีกุม9ถ้วยเขาเรียกว่าการเงินคุณไม่ขาดมือนะแต่ถึงแม้ว่าดวงการเงินช่วงนี้ของคุณไม่ขาดมือก็จริงแต่ว่า ภาระค่าใช้จ่ายต่างๆของคุณนะก็ประเดประดังเข้ามาแบบว่าเงินได้เข้ามาก็ต้องจ่ายออกได้เข้ามาก็ต้องจ่ายออกยิ่งหาเงินได้มากเท่าไหร่ก็ต้องออกไปเท่านั้นมันทำให้คุณรู้สึกว่าช่วงนี้ทำให้เราก็มีความเครียดอยู่พอสมควร ทำไม จะเก็บเงินเก็บทองมันเก็บไม่ได้เลยวะมันมีค่าใช้จ่ายอะไรนักหนานี้เข้ามาเนี่ยเดี๋ยวเงินเข้ามาก็ต้องออกไปเข้ามาก็ต้องออกไปบางทีคุณก็ สั่งกระตายกุ้มใจอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับเดือนนี้เอาเป็นว่าคุณพยายามวางแผนเรื่องการเงินแล้วก็การงานของคุณไว้ก่อนนะครับนะถ้ามันยัง ฉุกละหุยังไม่สามารถเก็บเงินเก็บทองอะไรได้ก็ลองไปดูเดือนหน้าก็ได้เพราะจังหวะชะตาชีวิตดวงของคนเรามันจะมีขึ้นมีลงจังหวะเดือนนี้มันไม่ดีเดือนหน้ามันอาจจะดีต่อไปก็ได้ช่วงนี้นะครับยังไงเดือนนี้เรื่องการเงินก็ประคับประคองไปก่อนเก็บเท่าที่เก็บได้มีเรื่องจำเป็นต้องใช้ก็ใช้จ่ายแล้วก็เคลียร์ปัญหาต่างๆไปก่อนนะครับ The World ไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์ไพ่นางฟ้าประคองโลกนะแอดมินก็สรุปตรงนี้นิดนึงนะไพ่ใบที่5เนี่ยตอนนี้หลังจากช่วงกลางเดือนไปนะครับปัญหาทุกเรื่องนะไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของเรื่องส่วนตัวเรื่องการงานต่างๆนานานะครับทุกอย่างเนี่ยมันจะคลี่คลายอย่างหมดจดเลย ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมา The World เรียกว่าเป็นไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์ไพ่นางฟ้าประคองโลกเนี่ย ความว่าความอุดมสมบูรณ์นะปัญหาต่างๆที่ตัวชาวราศีกุมกำลังเผชิญอยู่ณปัจจุบันปัญหาต่างๆที่ทำให้ตัวคุณกินไม่ได้นอนไม่หลับเครียดปัญหาแก้ไม่ตกเนี่ยปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะถูกเคลียร์ออกไปเลย 95 ถึงหรือเกือบ 100% ยังไม่อยากพูดว่า 100% เอาเป็นว่า 95% ดีกว่าไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการทำงานปัญหาเรื่องบุคคลปัญหาเรื่องหัวใจเรื่องส่วนตัวอะไรต่อมีอะไรก็แล้วแต่ของชาวราศีกุมเนี่ยมันจะได้รับการปลดปล่อยได้รับการแก้ไขมันจะเคลียร์ไปในตัวเองนะครับนะแล้วคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วท่านี้จากปัญหาที่หนักๆรุมเร้าเนี่ยมันก็ผ่านพ้นไปจากนี้ไปเราก็จะพบแต่สิ่งดีๆเริ่มต้นแต่สิ่งดีๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะครับนะเรื่องโอกาสทางธุรกิจทางการค้าและแม้กระทั่งเริ่มต้นชีวิตความรักดีๆที่กำลังเข้ามาสำหรับคนโสดส่วนคนมีคู่ชีวิตนะครับที่เคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยก็จะมีการเปิดใจคุยกันปัญหามันจะเริ่มเคลียร์เริ่มคุยกันได้เริ่มมีการปรับความเข้าใจและหันหน้าเข้ามาพูดคุยมาคืนดีต่อกัน เหมือนกันนะครับเขาเรียกว่าสิ่งดีๆกำลังส่งผลให้แก่ชาวราศีกุมในเดือนเมษายนรอหลังสงกรานต์ไปแล้วกันหลังวันที่15ไปนะครับสังเกตตัวเองว่าสิ่งดีๆกำลังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านนะครับ The Emperor โอ้โหนี่ไปอ่ะไพ่พระจักรพรรดิเมื่อกี้ตำแหน่งที่3นะไพ่ของพระจักรพรรดินีใช่ไหมอันนี้ขึ้นพระจักรพรรดิเลย The Emperor ต่อไปชาวราศีกุมนะครับสำหรับใครที่รับราชการตำรวจทหารหรือแม้กระทั่งทำงานองค์กรก็ดีนะในเดือนนี้แอดมินเชื่อว่าจะมีการประเมินจากทางผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้บริหารระดับสูงหรือผู้ที่เป็นหัวหน้าเราเป็นเจ้าคนนายคนเป็นผู้บังคับบัญชาระดับสูงเนี่ยเขาจะมีการประเมินคุณนะครับนะคุณมีโอกาสจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเดือนเมษายนถึงแม้ว่าเดือนเมษาจะยังไม่มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ดีแต่ว่าเขาจะเตรียมบรรจุคุณแล้วว่าสมมติแอดมินยกตัวอย่างนะสมมติคุณ ร้อยตำรวจเอก ร้อยตำรวจเอก นามนี้นามนี้นะเดี๋ยวต่อไปอีก3เดือนเนี่ยจะบรรจุให้เป็นพันตำรวจตรีเป็นสารวัตรสืบสวนสอบสวนไปประจำภูธรไปประจำนครบาลตรงจุดนั้นจุดนี้เนี่ยเขาเรียกว่าตำแหน่งหน้าที่การงานมันเติบโตขึ้นมาได้เป็นเจ้าคนนายคนได้มีลูกน้องมีบริวารมากขึ้นมันจะเป็นอย่างนี้ถ้าไพ่ The Emperor ขึ้นมาธุรกิจการเจรจาหลังกลางเดือนไปมันจะเห็นผลมากขึ้นมันจะมีความสำเร็จมันจะมีความเป็นรูปธรรมมากขึ้นปัญหาต่างๆการทะเลาะเบาะแว้งเนี่ยมันจะเคลียร์โดยหมดจดอย่างแน่นอนคนไม่ดีจะถูกรีไทร์ออกไปคนที่มีปัญหาต่อองค์กรจะถูกจำหน่ายออกไปจากนี้นะครับนะทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเข้าสู่ระบบแห่งความสงบความเรียบร้อยนะพอไพ่มันอ่านมาอย่างนี้นะครับ ก็ดีนะครับตอนนี้แอดมินถือว่าหลังกลางเดือนไปเนี่ยชาวราศีกุมเลยเจอสิ่งดีหลายอย่างในชีวิตเลย Ace of Cup ไพ่หนึ่งถ้วยนะไพ่หนึ่งถ้วยอันนี้จะสื่อว่าอะไรของชาวราศีกุมนะนอกจากจะเจอสิ่งดีๆแล้วหลายๆคนนะคุณจะเจอแม้กระทั่งเพื่อนใหม่เข้ามาในชีวิตเจอเกี่ยวกับเรื่องสังคมใหม่ๆเกี่ยวกับการงานใหม่ๆเข้ามาบางคนอาจจะตัดสินใจแล้วว่าเฮ้ย เราก็ทำงานที่นี่มากว่า10ปีนะตอนนี้รู้สึกว่าตำแหน่งเราเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเติบโตไปได้กว่านี้แล้วถ้าอย่างนั้นตัวกับผมเนี่ยขอออกจากงานไปเริ่มต้นที่ใหม่ดีกว่าเพราะที่ใหม่เขาก็ต้องการตัวเราเหมือนกันเราก็มีความรู้มีความสามารถจากที่เราทำที่เก่าเนี่ยเงินเดือนแม่ง 50,000 อยู่ที่เดิมอย่างเงี้ยทำมา10ปี15ปีแล้วอายุก็เริ่มมากที่ใหม่สตาร์ทให้เรา 70,000 เห็นป่ะเราก็สามารถไปทำที่ใหม่ไปเริ่มต้นไปเริ่มต้นที่ใหม่จากสิ่งที่ดีได้ตรงเนี้ยเขาบอก1ถ้วย โอกาสต่างๆกำลังเริ่มเข้ามานะครับของชาวราศีกุมไงก็ลองคิดให้ดีๆไตร่ตรองให้ดีว่าเราจะเอาไงกับชีวิตของเรานะครับนะแต่สิ่งดีๆเนี่ยกำลังเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน Two of Pentacles ไพ่2เหรียญ2เหรียญนี้จะสื่อว่าอะไรช่วงนี้ แอดมินก็เตือนเรื่องเดิมนะครับนะ2เหรียญเนี่ยเดี๋ยวในเดือนเมษายนเนี้ย จะมีบุคคลที่3นะครับนะเข้ามาขอร้องคุณให้ช่วยทำนู่นทำนี่ให้อาจจะเอาคุณเป็นนายประกันไปทำสัญญานู่นนี่นั่นอาจจะมาขอหยิบขอยืมเงินคุณนะครับนะหรือให้คุณไปค้ำประกันอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเป็นนายหน้านายประกันนี้แหละเดือนนี้ถ้าเป็นไปได้นะครับแอดมินจะพูดเสมอว่าอย่าไปเป็นนายประกันให้ใครอย่าไปค้ำประกันให้ใครแม้กระทั่งเรื่องทำงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เรายังไม่รู้เช่นเห็นชาติของบุคคลคนนั้นไม่งั้นน่ะตัวคุณจะเดือดร้อนหลายๆอย่างเข้ามาเลยช่วงนี้นะครับนะยังไงก็เรื่องการให้หยิบยืมเงินก็แล้วแต่ถ้าไม่สนิทกันจริงไม่รู้เช่นเห็นชาติกันจริงไม่รู้สันดานกันจริงก็ อย่าไปให้ใครยืมเงินเลยนะครับนะให้ยืมไปก็เวลาจะได้คืนก็ได้คืนยากมากๆเพราะเดือนนี้นะครับนะเพราะว่าค่าใช้จ่ายเราก็เยอะอยู่แล้วใช่ป่ะถึงแม้เราจะมีรายได้มีอะไรเข้ามาเงินไม่ขาดมือแต่ว่าค่าใช้จ่ายต่างๆอ่ะมันก็เหน็ดเหนื่อยเรานะยังไงจะให้ใครยืมเงินก็ คิดหน้าคิดหลังให้ดีนะครับ มา The Tower อ่ะมีเตือนนิดนึงนะเมษาเดือนสงกรานต์นะครับนะบางคนก็อาจจะมีการออกเดินทางกลับต่างจังหวัดเดินทางไปท่องเที่ยวไปอะไรนะเดือนเมษาสงกรานต์ถ้าเราเห็นข่าวทุกปีนี่อุบัติเหตุการตายการบาดเจ็บนี่เยอะมากนะ ช่วงเดือนเมษายนของชาวราศีกุมก็ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะครับนะการเดินทางไปไหนไม่ไหนการมีเรื่องมีราวการทะเลาะเบาะแว้งมันจะเกิดขึ้นได้อันนี้เป็นไพ่เตือน The Tower เลยนะ อุบัติเหตุการเดินทางการทะเลาะเบาะแว้งการมีเรื่องมีราวการทะเลาะวิวาทนะครับนะไพ่มันเตือนขึ้นมาแต่เรื่องงานไม่มีผลกระทบอะไรแค่ว่าไพ่เตือนให้ระมัดระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุและก็การมีปากมีเสียงทะเลาะวิวาทและยิ่งเดือนหน้าเดือนเมษายนเนี้ยสงกรานต์แล้วด้วยนะครับนะมันเป็นธรรมดาในขี้เหล้าเมายาก็เมากันเต็มเดี๋ยวก็ทะเลาะกันเดี๋ยวก็มีเรื่องมีราวมีอะไรกันขับรถกันไปชนกันอุบัติเหตุเกิดขึ้นทุกปียังไงเดือนเมษายนนี้ชาวราศีกุมก็ระมัดระวังด้วยนะครับ เรามาดูสรุปในไพ่ใบสุดท้าย สรุป สามไม้เท้าโอเคครับสรุปออกมาก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีใบหนึ่งไพ่สามไม้เท้าจากนี้ไปนะครับนะทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆเจริญเติบโตจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับนะธุรกิจการงานของคุณก็จะเจริญเติบโตอย่างมั่นคงนะครับนะการติดต่อการเจรจาการสื่อสารการพูดคุยการเดินทางไกลก็จะมีผลดีนะการติดต่อทางไกลก็จะมีผลสำเร็จนะ คุณก็จะสามารถทำยอดทำอะไรกับทางบริษัทได้จากนี้ไปก็ถือว่าอยู่ที่ตัวคุณแล้วว่าจะได้คิดยังไงนะครับตัวคุณเองว่า จะ อยู่กับที่หรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงก็ ลองกลับไปคิดไปพิจารณาดูนะครับนะจากนี้ดวงคุณกำลังเกิดดวงคุณกำลังจะรุ่ง แต่สิ่งคุณต้องระมัดระวังในเดือนเมษายนก็คือเรื่องของการเดินทางนะระวังอุบัติเหตุจากการเดินทางและเรื่องของการมีเรื่องมีราวการทะเลาะเบาะแว้ง การทะเลาะวิวาทให้ระมัดระวังในเดือนนี้นะครับเรื่องอื่นแอดมินก็ไม่ได้ห่วงอะไรแล้ว โอเคครับ นี่ก็เป็นคำทำนายโดยรวมนะครับของชาวราศีกุมประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2567 ก่อนจบกันนะครับแอดมินก็ขอกล่าวคำอวยพรแอดมินขออาราธนาบารมีแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกได้โปรดดลบันดาลให้ชาวราศีกุมทุกท่านจงประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สำเร็จสมดังปรารถนาในทุกๆประการนะครับและพบกันใหม่ในเดือนหน้าครับผมสวัสดีครับ